สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฮะ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มทีมนะฮะ ทำไมเห็นแต่ทางไม่เห็นรถ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูทางลงก่อนของบ่อลูกนี้ โอ้โห ทำไมมัน ชันขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดู คันแรกครับที่บุญรอดมาถ่าย ก็มาเจอล็อกกี้เลยของบักตอซูโม่ แต่ผู้ขับคือ นายก๊อฟของเรา นี่ งานเหมานะฮะ งานเหมานะฮะแต่ใส่แบบนี้ครับ นี่ต่อไปหัวหน้าแม็กครับหัวหน้าแม็ก โอ้ดู หัวหน้าหน่อย แต่งเบิร์มครับแต่งเบิร์มลงไปเอาอีกชั้นหนึ่งอะ บ่อลูกนี้ บุญรอดเคยมาเอาทีหนึ่งนะฮะตอนช่วงต้นปีฮะ ตอนนั้นมาเอาได้อยู่ประมาณ200เที่ยว แล้วก็หมดที่ลงเลยไม่ได้มาเอา ต่อ แต่เจ้าของเขาขายเป็นเที่ยวฮะ ขายเป็นเที่ยว คนต่อมาก็คือดัมกีนครับดัมกีนก็มาเอาอีกไม่กี่ร้อยเที่ยว คันที่3นี่ก็มาสทนกครับ นี่ สงสัยจะหมดแน่บ่อนี้เพราะว่าสทนกมีงานเยอะครับ เลยดึงทีมงานของบุญรอดมาด้วย ไอ้นี่ผมให้ดูข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างล่างครับ โอ้โห ดูฮะ ขุดไปเจ้าของเขาไม่อั้นครับ อยากได้น้ำเยอะๆอยู่แล้ว ดูการตักครับโอ้ขุดเข้าง่ายครับ ดูแล้วน่าจะไม่แข็งเท่าไหร่ อยากจะเดินไปถ่ายใกล้ๆตรงข้างหน้ามันก็ไปไม่ได้ครับนี่ ตรงนี้มีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นเลยนะ ลงไปไม่ได้ไปทางนู้นก็ มองไม่เห็นหน้าคนขับแม็คโครอีก เห็นแต่ด้านข้าง เอาตรงนี้นะครับใกล้สุดแล้ว รถวิ่งกี่คันยังไม่รู้เลยฮะแต่ที่เห็นนะสวนกับผมไปก่อนที่ผมจะเข้ามานี่ก็4คันแล้วนะ วิ่งประมาณ3กิโลได้ครับ จากบ่อนี้ไปถึงที่เท ทีมงานบุญรอดก็เห็น บักตอซูโม่นะฮะ เสียตั้นดัมซิ่งมาหรือเปล่าเสียทูนมาหรือเปล่ายังไม่รู้ฮะแต่ได้ข่าวว่ามาวิ่งอยู่นี่แหละ เดี๋ยวพลิกดินไปพลิกดินมา อย่าขี้โคลนนี่ก็หมดแน่นอนครับ ตักผสมเอาไป ผสมทีละหน่อย หรือไม่ก็ปล่อยเดี๋ยวก็แห้งเองฮะ แต่ถ้าแห้งช่วงนี้คงยาก เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วถ้าจะปล่อยมันแห้งเอง แต่ถ้าผสมไปได้นะ กะว่ารถคันหนึ่งเอาขี้โคลนไปผสมสักมุกี้หนึ่งมันก็ได้นะ เพราะว่ายังไงงานเหมาของทีมงานสหนก บริเวณกว้างครับ เทไว้ก่อนเลยตากไว้ก่อนเลย ดูฮะ เอาเต็มแล้วฮะ เป็นช่วงๆครับบางช่วงก็รถหกล้อมาจอดรอบางช่วงก็ ไม่มีนี่อย่างเงี้ยไม่มีมาแล้ว อ่ะยังไม่ออกอีกหัวหน้าแม็ก อ่ะเขย่าแล้วเขย่ามุงกีแล้วไม่มีแต่อย่างเงี้ยแหละ คนขับไม่ค่อยได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้สังเกต อ่ะดูฮะไต่ขึ้นมาเลยฮะ โอ้นี่กว่าจะแต่งทาง อยู่ตัวนี่คงใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับ ไปดู นี่ ตอนนั้นบุญรอดขึ้นช่องนี้นะ นี่ ขึ้นช่องเดียวกับดัมกรีน แต่ทีนี้ทีมงานนี้มาทำทางใหม่ เอ้า ใครเนี่ย อ้าวเสียตันดัมซิ่งมาแล้วฮะ ทำไมจะมากลับลำอยู่ในบ่อเลย อ่ะเดี๋ยวเราได้ดูอะ กลับลำอยู่ในบ่อ นี่ เสียตันนี่ชื่อลูก คนขับนี่ชื่อเสียเต้ย เสียเต้ยเอาหัวลงมาเลย หลังจากไม่ได้ขับแมคโครให้บุญรอด เพราะว่าบุญรอดติดธุระครับ จอดมา2 วันแล้ว จะ3 วันนี้แหละ ไปธุระที่บ้านครับ วันนี้ก็เลยเพิ่งกลับมา อ่ะ นี่แหละ ดูสภาพบ่อนี่ เอาลึกๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามา ยืนอยู่ฝั่งนี้มั่ง คงจะไม่เกะกะเขานะ ถ้ายืนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังเห็นหน้าคนขับหน่อย ไอ้หนุ่มมาเซอร์ครับ ดูหน้าหน่อยเรายิ้มให้เราแล้วยิ้มแล้ว นี่ ขุดเข้าสบายเลยครับ ไม่แข็งอย่างที่คิด ทีแรกมองดูแล้วดินแบบนี้ น่าจะแข็ง ไม่แข็งครับ นี่ เครื่องไม่โหลดเท่าเครื่องปั๊มเปิมไม่ได้หอนเลย สบายสบายครับ เดี๋ยวเรามาดูคันเสียเต้ยขึ้นนะ ท่อวนๆนี่จะดังไหมจะแป๊ดไหม คันนี้ก็ โคมาสุครับรุ่น5 PC 120ครับ นี่ เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะสภาพรถคันนี้ ได้ถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้วฮะ อ้าวยังไม่เต็มอีก ขออีกสักวงกีหรือไง อ่ะนี่แหละครับงานเหมา ตักไม่ รู้สึกว่าคันนี้จะใส่เยอะไปหรือเปล่า ฮะหัวหน้าหน่อย หรือว่ารถแรงต้องใส่เยอะ อ่ะเต็มเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลั่นไหม ลั่นไหม เนี่ยเหมือนไต่ขึ้นภูเขาไปเลยฮะ ไป โอ้ คิวต่อไป เสียทูลครับเสียทูลมาจอดรอแล้ว นี่ เสียทูลมาจอดรอแล้วโอ้ไม่ดังเลย ขึ้นไปแบบนิ่มๆเลยฮะ เดี๋ยวมาดู หัวหน้าหน่อยแต่งสโลปครับ นี่ที่แต่งไว้ก็กันด้านข้างนี้พังนะ เนี่ยกันด้านข้างฝั่งนี้พังนะครับต้องทำแบบนี้นะครับถ้าจะเอาลึกๆต้องมี2ชั้นแบบนี้ฮะ ถ้าชั้นเดียวมานี่มีสิทธิ์พังฮะ ล้วงแต่งด้านข้างไปก่อนแต่งรอบบ่อไปก่อนครับ เดี๋ยวถ้าแต่งรอบแล้วเหลือตรงกลางนี่ก็ล้วงเอาอย่างเดียวเลย มาแล้วฮะมาแล้วครับ นี่คันนี้ก็เสียทูล เดือนนี้ไม่ค่อยได้ไปวิ่งกับบุญรอดเลย เพิ่งไปวิ่งแค่วันเดียวหลังจากนั้นมาก็ มาติดพันกับทีมงานสสนกเลยฮะ ไม่ได้ไปเลยฮะ เพราะว่าทีมงานนี้ ขาดรถครับช่วงแรกๆเลยไปไม่ได้ ก็เลยต้องช่วยทางนี้ นี่เราก็ ให้เห็นหลายๆมุมครับนี่ โอ้ตรงนี้เหมือนจะพังมานะ ด้านนี้ เหมือนรอยพังมาครับอย่าเข้าใกล้ไม่ได้นะ แต่ฝั่งนู้นยังไม่พังนะ เพราะว่าทางนู้นนะเพิ่งเริ่มขุดแต่ฝั่งเนี้ย ขุดนานแล้ว เราก็ได้มาติดตามทีมงานสทนกครับที่ทีมงานของบุญรอดมาร่วมวิ่งด้วยหลายคันครับ ก็เลยมาดูฮะ สำหรับคลิปนี้บุญรอดดั้มTeamขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มTeamครับ สวัสดีครับ